ด้วยกับคนที่สอง
น้องขอบคุณครับขอบคุณครับ
เป็นยังไงบ้างคะพี่ตูน
เป็นไงบ้างคะ กับความรู้สึกของคุณพ่อ
โอ้
ของขวัญของขวัญวันเกิดปีนี้
ของขวัญวันเกิดปีนี้
ตื่นเต้นตื่นเต้นมากเลยครับคือคนแรกเราก็ ขวบแปดเดือนเองขวบเก้าเดือนอะไรเงี้ยก็ยังแบบ
ค่ะ
ก็เพิ่งอยู่มือเองอะฮะก็เพิ่งแบบเขาก็เริ่มเริ่มที่จะแบบ ต้องหันไปมองพี่เขาก็เป็นเป็นรุ่นพี่ในการเลี้ยงนะ <laughs> ก็ก็
เออ
กำลังกำลังสนุกกับการเลี้ยงคนแรกแล้วพอพอมีอีกคนมามาอยู่ในท้องตอนนี้ประมาณ สามเดือนกว่าเกือบสี่เดือนแล้วก็ ก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกว่า ความรับผิดชอบในฐานะแบบหัวหน้าครอบครัวเนาะแล้วก็ในฐานะพ่ออะไรเงี้ยก็ ก็ยิ่งยิ่งยิ่งทวีมากขึ้นแล้วก็ ก็คิดว่าจะทำให้ดีที่สุดแล้วกันครับทำให้ดี
เป็นไปเป็นไปตามแผนที่พี่ตูนวางไว้ไหมฮะ
หลายหลายคนลุ้น
เป็นไปตาม plan เลยครับ อ่าจริงๆ plan ที่ผมวางไว้หรือเปล่าไม่ใช่เป็นไปตาม plan ที่คุณภรรยาวางไว้
อ๋อวางไว้
อ๋อ
เพราะเขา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 จะเป็นสายแบบโชคโชคลางนิดนึงฮะ
พี่ก้อยวาง
อ่า
เป็น
โชคลาง
สายมู
สายมู
เขาจะบอกว่าเขาจะบอกว่าอะไรนะ
ต้องปีนี
ถ้าลูกถ้าลูกคนที่สองเนี่ยเกิด
้
อ่า
ภายในปีนี้
อ่า
มันจะดีมันมันจะดีกับมันจะดีกับ พวกเรานะอะไรครอบครัวอะไรเงี้ย
ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ก็พยายามกันมาแบบ
เออ
สามสี่เดือนก็ไม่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 มาอะไรเงี้ย
อ๋อ
จนจนจนแบบสุดท้ายแล้วเนี่ย คนเนี้ยแบบมาแล้วแบบคือกำหนดการก็คือเขาจะเกิดภายในเดือนธันวาพอดีก็คือเหมือนแบบ
อ๋อ มันอยู่ใน
วางไปแล้ว
มันอยู่ <laughs> คือถ้าหลุดเดือนเดือนที่เดือนที่ได้เดือนที่ติดไปเนี่ยก็จะแบบหลุดไปเป็นปีอื่นอะไรเงี้ย
ปีหน้า
ก็เหมือนแบบก็ตามตาม plan ที่ที่คุณแม่ก้อยเขาวางไว้พอดีอะไรเงี้ย
มีมีไปบนอะไรไหมคะว่าขอภายในปีนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อส่วนตัวผมไม่ได้ไม่ได้บนครับ แต่ว่าน้องน้องก้อยมี
ก้อย
ต้องต้องต้องพาไปเดินสายแบบแก้บนหนักเลยไหมครับพี่ตูนค่ะ
ก็ ก็ก็ก็ต้องต้องพาไปครับที่ที่ภูเก็ตเนี่ยเขาก็ไปไปสองสามที่ครับครับ
เห็นว่าเป็นผู้หญิงไหมคะหลายคนลุ้น
ลุ้นว่าคือก็อยากได้ผู้หญิงครับจะได้จะได้มีครบแล้วก็จะได้แบบตั้งใจเลี้ยงเลยทีนี้ก็แบบปิดปิดจ็อบปิดโครงการเลยครับ
เอาปิด
ก็คือจะจบแค่สองคน
ปิดจ็อบแล้วพี่
จบจบที่สองคนใช่ไหม
คือ คือถ้าได้ผู้หญิงนะครับเพราะผมก็สี่สิบกลางแล้วครับก็แบบบางทีคือไอการมีมันก็ไม่ยากอะเนาะแต่ไอการเลี้ยงให้ดีมัน
อ่า จริงเหรอ
การมีไม่ยากหรอ จริงเหรอ
ไม่ยากเลยใช่ไหม
ก็ยากก็ยากยากยากนิดนึงพี่
แต่แล้วตอนนี้ทราบเพศหรือยังคะพี่ตูน
ต้องเดี๋ยวรอผลเลือดให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนครับก็คือจะเจาะเลือดคุณแม่ไปตรวจแล้วแต่แต่ก็ รอตรงนั้นให้ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ดีกว่าครับ
ยังมีให้ลุ้นอีก step หนึ่งใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่ว่าจะ
เออ
อ่ะแล้วแล้วถ้าสมมติเป็นผู้ชายอีกตอบไหมคะ
ได้
ไปต่อ
ก็ต้องเข้าที่ประชุมนิดนึง
แล้วแล้วรอบนี้คุณคุณก้อยเขาแพ้มากไหมยังไง
เหมือนเหมือนท้องนี้จะแพ้มากกว่าท้องแรกครับเรื่องเรื่องเรื่องกลิ่นเรื่องเรื่องแบบอาหารอะไรเงี้ย
ค่ะ
ท้องแรกนี่
ชิว
ชิวๆครับครับ
มีชื่อในใจหรือยังฮะ
ๆน้องทะเลแล้ว
มี
ทะเลแล้ว
เป็นอะไรคะ
มีแล้วครับมีแล้วครับแต่ว่าเดี๋ยวรอ
รอ
เดี๋ยวรอ
ฮะ น้องอากาศ
คิดไว้ทั้งชื่อหญิงชื่อชายใช่ไหมครับพี่ตูน
เป็นชื่อที่คิดไว้นี่เป็นเป็นได้ทั้งหญิงเป็นเป็นเป็นชื่อกลางๆ
อ๋อ
เกี่ยวเกี่ยวกับ
ครับ
โยงกับคนแรกด้วยไหม
โยงกับเพลงโยงกับ
ไม่ไม่ไม่มีไม่มีภูเขาท้องฟ้าแน่นอนนะ
ค่ะ
บางคนเดาว่าเป็น ภูเขาท้องฟ้าอะไรเงี้ยไม่ไม่ไม่มีครับ